นะครับ ต้องพึ่งคุณเสรี ถุย ผมไม่เห็นจะมีน้ำยาอะไรเลยอะ ต้องบอกผลงานหน่อยสินะ ผมยังไม่เห็นแกทำอะไรเลยสักเรื่องนะลองบอกหน่อยดิ ไหนผลงานแกนะบอกเลย วันนี้ มีอะไรบ้างครับยังไม่เห็นมีอะไรเลย นะ เรื่องที่ผมยื่นร้องเรียนไปจนบัดนี้ยังไม่ขยับไปถึงไหนเลย เห็นมีอะไรมีทะเลาะกับเด็กสองคน เถียงกันไปเถียงกันมาเรื่องมันเป็นเรื่อง แต่เรื่องที่เป็นความเดือดร้อนประชาชนกูไม่เห็นทำอะไรเลย นะ ไอ้เรื่องที่ไปจับคนโกง เอามาจับเข้าคุกกูก็ไม่เห็นจะทำอะไรเลยอ่ะ อ่าบอกตัวมีอะไรมากนอกจากถวายสัตย์ไม่ครบ กูไม่เห็นก็ทำเรื่องอะไรเลยอ่ะ ไหนลองบอกสิมีเรื่องไหนบ้าง ไม่เห็นมีอะไรเสียของ ผมยังไม่เห็นเลยแกที่เอาใครเข้าคุกสักคนหนึ่ง มีเรื่องอะไรที่มันโกงทุจริต นะครับ เจ้าหน้าที่รัฐรังแกประชาชนก็ไม่เห็นทำอะไรเลยครับ นะ หรือใครจะเถียงมีไหมมีผลงานสักเรื่องบอกให้ทำอะไรสำเร็จบ้างอ่ะ เออ ผมเห็นผลงานก็มีทะเลาะกับศิระกับเอ แค่สองเรื่อง แล้วก็แซะนายก มีแค่นี้นะ ผมเห็นแกแตะต้องคนอื่นเลย ไม่เห็นแตะต้องบิ๊กป้อมเลย ไม่เห็นแตะต้องอนุพงษ์เลย ใช่ไหมครับ ก็เห็นมีอัดนายกอย่างเดียว ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าวันนี้นะ หน้าที่สส ก็คือการเข้าไปเป็นปากเป็นเสียง ให้ประชาชน นะ ไปต่อสู้เพื่อประชาชน ไม่ได้มีหน้าที่มาบริจาคของ นะสสอยากได้เงินได้งบประมาณ เพื่อจะไว้ใช้หาเสียง ใช่ไหมครับ อยากจะไปทำนู่นทำนี่ ส่วนใหญ่ก็ อยากจะมีงบประมาณ แต่สิ่งที่ประชาชนต้องการครับการแก้ไขกฎหมาย นะครับ เพื่อให้ ข้าราชการมาดูแลประชาชนสสจริงๆอยู่คือฝ่ายนิติบัญญัติ มีหน้าที่ออกกฎหมาย นะครับ การทำบริหารประเทศนี้นะ ต้องใช้กฎหมาย นะครับจะทำอะไรต่างๆก็ต้องผลักดันเป็นกฎหมาย เมื่อเป็นกฎหมายแล้ว ก็กระทรวงกรมกองต่างๆนำไปปฏิบัติ มันก็เหมือนบริษัท บริษัทนะครับ ฝ่ายการตลาด นะครับก็เป็นคนคิดค้น ฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ นะครับ ก็คิดค้นผลิตภัณฑ์ขึ้นใหม่ฝ่ายการตลาดก็รับผลิตภัณฑ์ไปวางแผน นะครับว่าจะตั้งราคาเท่านั้นเท่านี้มีโปรโมชั่นเท่านั้นเท่านี้ นะครับหีบห่อหน้าตาเป็นแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ส่งมาให้เซลล์เซลล์ก็เอาสินค้าไปเสนอขาย ใช่ไหมครับ ฝ่ายการตลาดก็กำหนดกิจกรรม มีการจัดงานแสดงสินค้า ฝ่ายกิจกรรมก็ไปตั้งบูธใช่ไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง นะครับวันนี้สสมาสร้างศาลา นะมาสร้างศาลามาสร้างถนนมันใช่เรื่องหรือเปล่า ความจริงมันควรจะเป็นหน้าที่ของข้าราชการ ใช่ไหมครับ วันนี้สสเข้าไปเสนอ เสนอผลักดันถนนที่นี่ไม่ดี นะครับโรงเรียนนี้ไม่มีครู ไฟฟ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่รังแกประชาชน กฎหมายนี้ล้าสมัยหมู่บ้านนี้ควรจะมี นั่นมีนี่ ก็ผลักดันเสนอเข้าในสภา ก็บรรลุก็ไปเป็นนโยบายแล้วผลักดันจนกลายเป็นกฎหมาย พอเป็นกฎหมายรัฐมนตรีก็นำไปส่งมอบให้กับบรรดา อธิบดีรองปลัดกรมกองต่างๆนำไปทำปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ กรมกองต่างๆก็มีงบประมาณจ่ายตามหลังลงไป นะให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนมันควรจะเป็นเรื่องแบบนี้แต่วันนี้สสหลายคนไม่ได้รู้หน้าที่ นะ ไปตรวจบ่อนไง บ่อนจริงๆตรวจบ่อนเป็นหน้าที่ของตำรวจ ใช่ไหมครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็คือเนื่องจากสสมันมีสองฝั่ง ฝั่งรัฐบาลก็มีหน้าที่ เอากฎหมายไปปฏิบัติ เป็นคนกำหนดนโยบาย ฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบ ใช่ไหมครับถ้าเรื่องไหนมันไม่ชอบมาพากลฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบ นะเพราะว่ารัฐมนตรีก็คือคนที่ควบคุม กรมกองต่างๆสมมติกระทรวงมหาดไทย มีการ กระทรวงมหาดไทยคุมอะไรบ้างกัน อ้าวกระทรวงคมนาคมอยู่ นะครับรัฐมนตรีก็เป็นคนสั่งการ ก็มีการจะตัดถนนที่นั่นที่นี่ จะมีการสร้างนู่นสร้างนี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าการสร้างแม่งไปสร้างในป่าถนนควายเดินนี่ไม่มีหมู่บ้านเลย ไปตัดผ่านที่ ของตัวเอง นะครับประชาชนไม่ได้ประโยชน์เลย หรือไปสร้างถนนไม่ได้สเปค งบประมาณโอ้โหมหาศาลทำถนนมาทุเรศมาก นะครับ ฝ่ายค้านก็ต้องเอามาเฮ้ยมาตรวจสอบเฮ้ยทำไมทำไมจะตัดถนนเส้นนี้วะทั้งที่เส้นนี้มันไม่มีประชาชนสัญจรเลย ทำไมไม่ตัดเส้นนั้น ก็ไปหาข้อมูลมาอภิปรายโอ้มึงตัดตรงนี้เพราะอะไรตรงนี้ที่ดินเป็นชื่อของมึงทั้งนั้นตระกูลมึงทั้งนั้นเลย อันนี้คือการทำหน้าที่ของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เออใช่ไหมครับ เอออันนี้คือหน้าที่ของสส ส่วนรัฐบาลก็ผลักดันนะครับรับนโยบายไปรัฐมนตรีก็สั่งการนะครับเพราะคุณมีลูกน้องเยอะนี่ครับ นะครับกระทรวงสามสิบกระทรวงนี่มันครอบคลุมทั้งประเทศเนี่ย นั่นคือลูกน้องคุณทั้งหมดเลยนะครับ ใช่ไหมครับ ดังนั้นในแต่ละกระทรวงเมื่อผลงานไม่ดีก็ต้องล่อรัฐมนตรีนะครับ เพราะคุณแม่งแย่งกันไปเป็นรัฐมนตรีแต่ทำงานไม่ได้อะไรเลยครับ วันนี้หลายๆกระทรวงไม่มีผลงานส้นตีนอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรดีประชาชนไม่ได้มีความสุขอะไรขึ้นมาเลย นะครับ นะอย่างนายกคุมตำรวจเนี่ย นะ นายกคุมตำรวจ ก็ไม่เห็นมีตำรวจดีขึ้นเลย นายกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็เห็นอยู่ว่าทหารเป็นยังไงใช่ไหมครับ ใช่ไหม ประชาชนก็ต้องด่าก็ด่าก็ด่าคนคุมเนี่ยครับ เพราะข้าราชการรับนโยบายคนบริหารนะครับ เพื่อผมส่งข้อความจากอเมริกา เพื่อนผมส่งว่าตอนนี้อเมริกากำลังวุ่นวายมาก เหตุการณ์ลุกลามบานปลายแล้วก็ เผาบ้านเผาเมืองกันน่าดูตอนนี้เกิดการจลาจล เพราะประชาชนไม่พอใจ ในการแก้ปัญหา นะครับรัฐบาลชักช้านะครับ ขณะนี้ตำรวจโดนไล่ออกนะแต่ยังไม่ถูกดำเนินคดี นะครับ ประชาชนยังไม่พอใจนะครับนะ ตอนนี้ เพื่อนว่า ส่งข้อความว่าเฮ้ยมึงเป็นไงบ้างวะการเมืองประเทศไทย กูดูว่ารัฐบาลมึงจะไม่ครบสี่ปีนะบอก ผมก็ตอบไปว่าการเมืองไทยไม่มีอะไรแน่นอนหรอกว่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยถามว่าตอนนี้ จอร์จฟลอยด์เป็นไงวะ ตอนนี้กำลังเผาเมืองทั่วประเทศ นะประชาชนไม่พอใจเป็นอย่างมาก นะอยากได้คำตอบ ว่ารัฐบาลจะจัดการแบบเรื่องอย่างนี้เป็นอย่างไร ประชาชนจะไม่ยอมยังไม่ยุติ จนกว่ารัฐบาลจะทำให้ประชาชนพึงพอใจในข้อเสนอ ข้อเสนอของประชาชนตอนนี้คือต้องการให้ รัฐบาล ดำเนินการคดีนี้อย่างรวดเร็ว เห็นไหมครับ นะวันนี้ความไม่พอใจประชาชนที่อเมริกาเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจ เรื่อง โควิด และไม่มีเรื่องฟลอยด์นะครับ งานนี้ ประธานาธิบดี ท่าทางจะเหนื่อยเพราะประชาชนไม่ยอม เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่คืออเมริกาบอกตอนนี้กำลังวุ่นวายมาก ส่งข้อความมา แจ้งให้ผมทราบ กูไม่ได้กลับประเทศไทยเลยว่าตอนนี้ กูจะกลับบ้านกูอยากมาเที่ยวไทยกูมาไม่ได้แล้วกูต้องรอโควิดหมด สิ้นปีกูอาจจะได้เจอมึงเออเออเออ อืม วันนี้มันไม่ได้มีเกิดมันเกิดรัฐ เมืองนะครับ เมืองอะไรวะ มินเนโซตาใช่ไหม แต่ว่าวันนี้มันกระจายไปทั้งฟลอริดาก็เอาเขาด้วยนะครับรัฐอื่นๆก็เอาด้วยกระจายไปทั่วประเทศเลยนะครับ นี่แหละคือประเทศประชาธิปไตย ถ้าประชาชนไม่พอใจก็มีสิทธิ์ที่จะลุกฮือขึ้นมารัฐบาลมีหน้าที่ทำตามความต้องการประชาชน นะครับต้องฟังเสียงแม้กระทั่งคนส่วนน้อย นะครับคนไม่ได้ลุกฮือมาทั้งประเทศ แต่ก็มีคนลุกฮือมาเป็นบางเมืองรัฐบาลต้องใส่ใจไหมครับ เออ ประเทศอเมริกามีห้าสิบสองรัฐนะเหตุเกิดขึ้นแค่รัฐเดียวเล็กๆเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งนะครับ แต่ด้วยกระแสโซเชียลและไวรัล ที่เผยแพร่กัน บนโลกออนไลน์ครับ วันนี้กระจายไปทั่วสหรัฐแล้ว เห็นไหมครับ แต่บ้านเรานะประชาชนโดนซ้อมตายนะ มีพวกกลุ่มอาจจะมีกลุ่มสองล้อปลดแอกกลุ่มเสือหากินในป่าเทียงไกรไทยอ่อน กลุ่มมาร์คพิทบู ที่เดือดร้อน แต่ไม่มีการแสดงออก นะ ไม่มีการแสดงออกอะไรเลย มันถึงไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ นะ ผมเคยพาคนไปผมก็เห็นมีคนอยู่ประมาณสักสามสิบสี่สิบคน ไปเรียกร้องให้กับลุงอดุลก็มีคนอยู่ประมาณนักไม่ถึงร้อย เห็นไหมไปเรียกร้องให้กับใครก็มีอย่างนี้นะครับ มันจึงไม่มีโอกาสที่จะชนะ วันนี้นะผมนึกบอกว่า ถ้าสสรู้ ทำงานเป็น นะครับ วันนี้หลายคนนะครับ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง นะครับแต่อาจจะทำงานไม่เป็นก็ได้ ประเทศไทยใครมีชื่อเสียงดังขึ้นมาก็อยากให้เป็นนายกหมด ผมว่าวันหนึ่งก็มีคนอยากให้เสี่ยโป้เป็นนายก เพราะมีคนชื่นชอบเยอะขึ้น นะครับ เห็นไหม วันนี้เสี่ยโป้กลายเป็นไอดอลของเด็กไทยหลายๆคน ร่ำรวยจากการเป็นนักการพนันออนไลน์นะ เด็กหลายคนวันนี้อยากเป็นแบบเสี่ยโป้ มีเงินกองเป็นหน้าตักเป็นตั้งๆ ใช่ไหม เสี่ยโป้มีโอกาสได้ไปออกทีวีร่วมกับนายกอยู่ร่วมซีนกับนายก นายกซึ่งเป็นผู้บริหารประเทศ นะครับ ได้เข้าร่วมซีนกับเสี่ยโป้ นะครับเสี่ยโป้วันนี้ จากอดีตในอดีตวันนี้เสี่ยโป้ขึ้นมาเป็นบุคคลชั้นนำระดับประเทศแล้วนะครับ ได้ออกซีนร่วมกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ด้วยนะครับ มีคนติดตามเยอะแยะมากมาย มีคนขอความช่วยเหลือเสี่ยโป้มากมายนะครับ เพราะคนไทยครับกำลังโหยหาฮีโร่ นะครับอยากได้ฮีโร่ ใครที่พอจะมีชื่อเสียงก็ อยากได้พวกนั้นมาเป็นผู้นำทั้งหมดนะครับ วันนี้หลายๆคนพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าหลังจากเข้าสภาแล้วทำงานไม่เป็น หลังจากมีตำแหน่งให้ทำงานไม่เป็น คุณดูหลายๆกระทรวงไม่มีผลงานอะไรเลย ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรให้ประชาชนเลยมันทำงานไม่เป็นไงรัฐมนตรีมาตามโควต้าไง อืม เห็นไหมครับวันนี้รัฐมนตรีเอากระทรวงไหนบ้างที่บอกที่มีผลงานนะ มีแต่เข้าไปแล้วคิดว่ากูจะได้อะไรจากนั้น นะครับมีคนของตัวเองนะเข้าไปเรียกร้องผลประโยชน์ อาศัยเส้นสาย วันนี้หน้ากากก็ยังไม่มีขายครับ เออ เห็นไหมวันนี้ในคอรอมอผมยังไม่เห็นเลยว่ารัฐมนตรีคนไหนมีฝีมือ ประกาศพรกฉุกเฉินมาก็ไม่เห็นอะไรเลยครับ ก็แค่ให้ประชาชนอยู่บ้าน ก็แค่นั้นเองเพื่อไม่ให้โรคระบาดมากขึ้น แต่ปัญหาปากท้อง ก็ไม่เห็นแก้อะไรได้สักอย่าง กรรมาธิการตั้งมากี่คณะ ก็ไม่เห็นยังมีอะไรที่มันพัฒนา กรรมาธิการปราบโกงก็ยังไม่เห็นลากคอใครมาเข้าคุกเลยสักคน กรรมาธิการตำรวจก็ไม่เห็นมีอะไร ที่จะประชาชนได้รู้เลยมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรขึ้นมาไหมนะครับ กรรมาธิการท่องเที่ยวก็ไม่เห็นจะมีหาอะไร กรรมาธิการวัฒนธรรมก็ไม่เห็นจะแก้ไขปัญหาเรื่องวัฒนธรรมเสื่อมโทรม นะ กรรมาธิการอะไรกันตอนนี้ จะตั้งกรรมาธิการตรวจสอบกันใช้ งบประมาณแผ่นดินก็ไม่มีไม่ยอมให้ตั้ง อ้างว่ามีหน่วยงานที่ทำหน้าที่อยู่แล้ว ทั้งที่หน่วยงานพวกนี้ถ้าจะเป็นง่อยอยู่แล้วไม่เคยมีประสิทธิภาพไม่มีผลงานหาอะไรเลยใช่ไหม แทนที่เอ๋ยตั้งกรรมการขึ้นมาให้ปรับปรุงการทำงานของหน่วยงานราชการ ไม่มีเลยครับผมไม่เห็นมีผลงานอะไรกันเลย การอภิปรายก็ไม่มีหาอะไรก็ แย่งกันออกทีวี แย่งกันเสนอหน้าออกจอ คุยกันในเรื่องเลอะเทอะไร้สาระ ประท้วงในเรื่องปัญญาอ่อนก็มีขนาดนี้ครับ อเมริกาการแสดงออกประชาชนมีสิทธิ์ทำได้อย่างเสรี นะครับแต่การ ทำลายสิ่งของ ก็ถูกจับดำเนินคดี แต่เขาเลือกเป็นคน จับได้ก็รอดไอ้จับได้ก็ลงโทษจับไม่ได้ก็รอดไปก็แค่นั้นเองแต่ไม่ยกเข่ง ไม่ได้เหมาเข่ง นะครับ อย่างเก่งก็แค่ชดใช้ จากการทำลายสิ่งของ เนี่ย แต่นั่นคือ รัฐบาลก็ต้องเป็นคน ชดใช้ถ้าเกิดปล่อยให้เกิดมีการจลาจลนะ ที่อเมริกานะ ถ้าประชาชนนะก่อการจลาจล จากการทำงานผิดพลาด รัฐบาลจะเป็นต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับ ไม่ใช่ประชาชนนะครับ อืม นะครับ นะ ใช่ไหม นั่นคือ ประชาชนก็ถือว่าเขาเสียภาษี รัฐบาลมีหน้าที่ดูแลพวกเขา ถ้ารัฐบาลไม่เชื่อฟัง พวกเขาก็จะสั่งสอนรัฐบาลด้วยการก่อจลาจล ทุกประเทศเป็นแบบนี้หมด ในยุโรปในไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดรัฐบาล นะรู้แก่อำนาจ นะครับ การใช้การก่อสิทธิชุมนุม นะครับ เพราะท้ายสุดประชาชนคือเจ้าของอำนาจ กูมอบอำนาจให้มึงแล้วมึงไม่ไม่ยอมทำตามที่ประชาชนต้องการ ประชาชนก็จะทำอะไรก็ได้ เพราะความผิดเกิดจากรัฐบาล ดังนั้นอาวุธที่สำคัญที่สุดของประเทศประชาธิปไตยคือการชุมนุมเรียกร้อง ประเทศนี้อ้างว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย แต่ปิดปากประชาชนทุกอย่างอำนาจยังอยู่ในมือรัฐบาล ประชาชนทำอะไรไม่ได้เลย เจ้าหน้าที่รัฐรังแกประชาชนประชาชนก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย แล้วมันประชาธิปไตยตรงไหนวะ มันก็เป็นเพียงแค่ประชาธิปไตยฟอกตัว หลอกประชาชนไปเลือกแล้วก็อ้างว่าตัวเองมาจากประชาชนแล้วก็ใช้อำนาจในเพื่อตัวเองไง ประเทศนี้มันก็เป็นแบบนี้มันถึงไม่เจริญไง สิ่งที่ผมกำลังทำนี่คือให้ประชาชนรู้ว่าเฮ้ยอำนาจมันคือของเรานะ เราควรจะต้องหวงแหน และต้องบังคับให้เจ้าหน้าที่รัฐทำงานรับใช้เราไม่ใช่ทำตัวเป็นนายเราอย่างทุกวันนี้ ความจริงต้องให้อำนาจประชาชนสมัยก่อนมีองค์กรอิสระเกิดขึ้นสามารถตรวจสอบรัฐบาล การตั้งกลุ่มตั้งอะไรสมัยก่อนมีกลุ่มเกิดขึ้นเยอะแยะหมดเลย เอ็น จี โอ ต่างๆนะครับสามารถตั้งกลุ่มได้ทันที และมีกฎหมายรองรับด้วย เห็นไหมกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เกิดขึ้นเยอะแยะหมดเลยครับ นะนปชแนวร่วม เผด็จการอะไรป้องกันประชาธิปไตยแห่งชาติแนวร่วม เสื้อแดงเสื้อเหลือง เกิดขึ้นได้เพราะอะไรเพราะรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ ให้อำนาจในการทำคุณสนธิถึงชุมนุมได้เสื้อแดงชุมนุมได้ เอาคนมาปิดล้อมที่ไหนก็ได้ ชุมนุมแยกราชประสงค์ยังทำได้เลยไม่ผิดกฎหมายครับ เห็นไหม เพราะรัฐธรรมนูญให้อำนาจให้สิทธิประชาชน ยกระดับการชุมนุมตั้งแต่เริ่มที่สถานีรถไฟสามเสนย้ายมา อะไรของสุเทพเป็นกปปส อ่าสนธิเริ่มมีสวนลุม แล้วก็ยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เสื้อแดงนปชก็เริ่มที่ อ่าใช่ไหมครับทำได้แต่ตอนนี้ทำไม่ได้นะครับ ทั้งนี้มันเป็นสิทธิของประชาชนนะ แล้วมันประชาธิปไตยตรงไหนวะ จะชุมนุมต้องไปแจ้งมึงล่วงหน้าต้องไปขอใช้อนุญาตใช้สถานที่ ถึงเวลาปุ๊บก็ ดำเนินคดีแกนนำ ใช้กฎหมายกดหัวใช้อำนาจตำรวจในการออกหมายเรียกมาสอบสวน ยัดข้อกล่าวหายัดเข้าไปก่อนนะ มึงก็ไปแก้เองแล้วกัน ช่วงนี้ก็เสียเวลาใช่ไหมผิดถูกไม่รู้หรอก แต่ประชาชนถ้าตกเป็นผู้ต้องหาแล้วแม่งเหนื่อยทุกคนจะบอกให้ ครับถึงบอกวันนี้นะแม่งโคตรของเผด็จการเลยนะ ตั้งแต่มีการยึดอำนาจคอสอชอมาเนี่ย ประเทศเรากลับมาอยู่ในยุคเผด็จการเต็มตัวนะสวก็เลือกเอง กฎหมายก็เขียนเอง กติกาก็ตั้งเอง ระบบกฎระเบียบต่างๆสืบทอดอำนาจก็กำหนดกันมาเอง ใช่ไหมครับมันประชาธิปไตยตรงไหนทุกวันนี้ รัฐธรรมนูญก็เขียนสัวๆมาแล้วก็ถึงเวลาก็บอกประชาชนเลือกเลือกรับไปก่อนรับไปก่อนแล้วตอนนี้แก้อะไรได้บ้างครับ ประชาชนหลงกล เพราะเชื่อว่าจะมีการปฏิรูปประเทศแล้ววันนี้ปฏิรูปอะไรบ้างอะ เราถูกพวกเนี้ย หักหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่า เคยเขาเคยฟังประชาชนไหมสักเรื่องไหม เขาคิดว่าเขาเก่งอยู่คนเดียวฉลาดอยู่คนเดียว เออ ผมจะบอกว่าเนี่ยเราเสียประชาธิปไตยไปเรียบร้อยแล้ว รัฐธรรมนูญที่ดีสุดตั้งแต่ที่ผมศึกษาติดตามมาเนี่ย ฉบับ สี่สิบ ที่ให้อำนาจประชาชนเยอะสุดแต่แน่นอนฉบับ สี่สิบ ก็มีข้อเสีย แต่ว่ามันเป็นฉบับเดียวที่ให้อำนาจประชาชน เยอะที่สุดแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ประชาชนแทบจะไม่มีสิทธิ์ส้นตีนอะไรเลย เออ นะ อ่ะโอเคผมว่ามันก็สมควรกับเวลาแล้วตอนนี้